หุ่งนะครับ จาก step ที่หนึ่งนะครับก็คือคณะครู แล้วก็ผู้บริหารนะครับ ได้ทบทวนเป้าหมายและผลจากกระบวนการ ดี อี ต้นน้ำซึ่งจากกระบวนการ ดี อี ต้นน้ำของโรงเรียนโรงเรียนบ้านบัวหุ่งรัตนสามัคคีจะมีทั้งหมด Red Zone นะครับ มีสาม Red Zone ก็คือหนึ่งเรื่องของการอ่านการเขียนแล้วก็คิดคำนวณ อันที่สองก็คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วก็อันที่สามก็คือทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง Red Zone ที่เป็น Red Zone สีแดงจริงๆของเราเลยก็คือการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นเนี่ย พอเราได้กระบวนการ พอเราได้ Red Zone ของเรามาแล้วนะครับ เราก็จะมากำร่วมกันกำหนด เค พี ไอ ของแต่ละตัวชี้วัดว่าของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามช่วงชั้น เด็กปกติแบ่งเป็นสามช่วงชั้น ก็คือช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงชั้นที่สอง แล้วก็ช่วงชั้นที่สาม แต่ละช่วงชั้นจะมีระดับความยากที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เราไม่ได้เอาลงให้นะครับว่าช่วงชั้นที่หนึ่งเป็นยังไง ก็ยกตัวอย่างช่วงชั้นที่หนึ่งก็คือเด็กจะสามารถที่จะอ่านออกอ่านบอกหรืออ่านสระอย่างง่ายๆได้ หรือแต่งประโยคอย่างง่ายๆ แล้วก็แต่งเรื่องจากภาพอย่างง่ายๆได้ อันนี้คือลักษณะของ เค พี ไอ ของเด็กช่วงชั้นที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือความรับผิดชอบชอบต่อหน้าที่ ก็อย่างเช่นโรงเรียนเรารับผิดชอบในเรื่องอะไรบ้าง รับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงหรือกิจกรรมของวันสำคัญต่างๆ ก็จะมีหลักๆก็คือมีโรงมีสภานักเรียนของโรงเรียนที่ดำเนินการเป็นเสาหลักของโรงเรียนนะครับ อันที่สามก็คือทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ทุกระดับชั้นโรงเรียนเราจะใช้โครงงานเป็นฐาน ซึ่งความยากง่ายก็แบ่งลดระดับของเขาลงมานะครับ กระบวนการต่างๆ เลสโซนต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากครูผู้บริหารนักเรียนแล้วก็ชุมชนผู้ปกครอง อย่างเช่นตัวอย่างของครูผู้บริหารเนี่ยเราก็จะมีการร่วมวง พี แอล ซี กัน ว่าเราเกิดปัญหานี้นะ เราอยากจะแก้ปัญหาเด็กในเรื่องของการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือการเรียนรู้เรื่องโครงงานเป็นฐานเนี่ยเราจะทำยังไง เราก็จะมาประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วนำแนวทางนั้นนะกลับไปพัฒนาเด็กเพื่อที่จะให้ไปสู่ของการพัฒนาที่ได้ผลยิ่งขึ้น หรือจะเป็นนักเรียนนะครับ ถ้าเราได้ผลงานที่แล้วเราได้แนวทางที่ครูหรือผู้บริหารร่วมกันที่จะไปพัฒนาเด็ก แต่ถ้าเด็กไม่ให้ความร่วมมือ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือเขาจะต้องร่วมมือให้ความร่วมมือกับครู ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในห้องเรียนหรือกิจกรรมที่อยู่นอกห้องเรียน อันนี้คือสำคัญ ต่อไปนะครับ ชุมชนและผู้ปกครอง ไม่ว่าครูไม่ว่านักเรียนถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองอยู่โรงเรียนเราสามารถดูแลได้แต่ถ้ากลับไปบ้านแล้วผู้ปกครองไม่ดูแลก็เหมือนกับว่าเราได้รับผลที่ไม่เต็มศักยภาพของเด็กผู้ปกครองจะต้องร่วมมือกับโรงเรียนได้อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับจาก step ที่หนึ่งเนี่ยเราก็ยังได้รับผลที่ยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะนำไปพัฒนาต่อยอดในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปอันนี้นะครับส่วน step ที่สองระบุสิ่งที่เราทำ